จุดไฮไลท์จุดหนึ่งนี่เริ่มขึ้นเขา นั่งพักด้วยรอถ่ายเพื่อนๆด้วย มาแล้ว เอาไปทางนั้นผมมารอตรงนี้ <laughs> ไปเลยพี่ไปเลยครับ โอ้ยผมตามมาดักถ่ายตรงนี้เอาพี่ขึ้นไหลซ้ายเฉยเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้โหโอเคผมครับ ครับสบายสบายโอ้โหเจ้าดินเจ้าดินขาลงนี่เจอ <laughs> ไปแล้วหนึ่งคันฝีมือ ไปครับพี่ เดี๋ยวเลย พี่อยาอยา
ที่หนึ่ง เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงโซ่ว่ะ
แก้ไหมครับแก้ไหม
ปุ๊บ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 ไปเลยครับ
ติดหินติดหิน ติดหินติดหินติดหิน
จุดนี้นี่มันเลย
อะไร เอาทางมันก็ง่ายๆนี่
แหมโอ้
ทำไม ทำไมเอาให้ผ่าน เอาให้ผ่านเอาให้ผ่าน
ไป ไปไป ขึ้นเลย
โอ้เฮียแม็กไม่ไม่ล้มเลยใช่ไหมคะเก่งมาก
แอบเข็มครับ
ตรงเรื่องผานี่ถ่ายรูปด้วยนะครับวิวสวย โอ้ แต่เนาะ
นี่แหละครับไม่ต้องเอา ความเร็ว เอาเลยความชัวร์ เนี่ยแบบนี้นะ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ลาดยางครับลาดยางมีลายไหม มีลายไหมโอ้ย
มาแล้วครับเรียงหินไปแล้วเรียงหินไปแล้ว
เออไม่ไหวแล้ว
ถอดด้วยถอดด้วย
ไม่มีลาย
เว้นระยะ
มีลายไปได้อยู่
นัดแก้มือเปล่า ใครใครไม่กล้าขึ้นเบี่ยงเบี่ยงซ้ายก็ได้ครับ
มันเสียจังหวะแล้วเว้ย
เสียงหวานแล้วไม่ได้แล้ว
ไปครับไปครับโอ้ใส่ห้าวครับ
โอ้
โอ้เราต้องไปทางนี้ ไม่ติดแป้น ชนแป้นด้วย
ไม่ได้ครับ
ชนแป้น
ใครใครขึ้นมาได้มาด้าน ด้านขวาเลยด้านซ้ายเลย
ชนแป้น เอาตรงไหน
ขวาเนี่ยไปไม่ได้เนี่ย ไปนี่เลยพี่ไปเลย
ไปจูงมานี่เลยก็ว่ากัน เยอะเยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว
ไปครับป้า
ยกได้ห้ามเข็นนะครับล้อเดียว
เลยนี่นะนี่นะ
ผิดกติกาครับยกข้ามได้ห้ามเข็น
โอ้ ทางกลางอย่าอย่าเสียชื่อนะ มัน
ละกังละกัง
มันจิ๊บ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 อยู่แล้วจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วจิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว
ละกัง ละกังโอ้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 
เอ้ย
ไปเลยครับ
ไหนนะเจี๊ยบมายังเนี่ย
ยังอะ
ไปเลยครับ
เราเราเราไม่ต้องไปวัดเราเราจูง
ใช่ใช่เดี๋ยวปลอดภัยที่สุดแล้วครับ
จบจบช็อต
จบจบเลย
จบสุด ไม่มีไม่มีแบบ
เอา
เอาไงดิ ช็อตดีๆให้เขา
เอา เอาต้นเกียร์ หนีหนีเขาจะขึ้นเลย
หายแล้ว
นี่แหละนี่เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาว่าเขาว่าเบาๆเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ต้องรีบเนี่ยนะ
นี่ครับ เรื่อยๆนวดๆนี่ครับ
เออเออ
นี่ครับ
อ๋อเนี่ยนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เรื่อยๆนวดๆเรื่อยๆครับระวังตากล้องด้วยนะครับ ไป
กูยาเบาๆเบาๆ เกียร์หลังเอาให้สุดแล้วก็ตาย ไปแก้ตัวไหมสิ
ครับใส่เกียร์ four ได้ครับเกียร์ four อันนี้ four low แล้ว
ได้ลองแล้วโอเคแล้ว
เอานะเจี๊ยบนะเจี๊ยบใหญ่เสียชื่อนะครับ
ดีมาก เจี๊ยบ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 
สุดยอด ปล่อยมือได้ไหมได้
ได้ครับ
ได้
ขวาไปเลยครับไล่ขวาไปเลยครับโอ้ไปเลยครับ
ได้ได้ เออ เอาต้น เอาอันนู้น นุ่นแก้จนจะไม่มีอะไรแก้แล้วด้วย
พี่จ๊ะกันเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ไปไป เออไปไปไปเดี๋ยวจะนั่นเองตรงนี้ ใช่ใช่
โอเค เอาอันนี้มาเลยครับมาเลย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 ครับ
ไปตามที่ปิ้นเลย
ทางนี้ค่ะพี่
ไปเลยครับไปเลยครับ
มันจะมีอะไรจะมาเนี่ยนะ